สวัสดีครับเพื่อนๆ เราเปลี่ยนใจสำหรับนี่ครับ เกาลัดไทยครับ แต่ว่าช้าประมาณสามวันแล้วนะนี่นะ ก็จะเริ่มเหี่ยวเห็นไหมเห็นเหี่ยวแล้วนะ เราจะเปลี่ยนใจเป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกครับเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ย เกาลัดไทยเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆแตะดูเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันจะมันจะมียางเหนียวๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เขาบอกว่าให้ล้างยางเหนียวๆนี่ออกก่อนนะ เราเตรียมน้ำมาแล้วนะครับ ล้างเลย อุ้ย ล้างมันแตกเลยเพื่อนๆ จริงๆเปลือกเขาไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ เนี่ยหลุดละ เปลือกเขาไม่ได้แข็ง แต่เขาให้แกะตรงนี้นะครับเพื่อน นี่ครับ ตรงนี้ตรงขั้วอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นจุดที่ อ่าเมล็ดเกิดนะครับ แต่จริงเนี่ยเขาแตกแล้วอะเอาเพื่อนเนาะ เนี่ยแตกแล้วนะครับ ไม่รู้จะเกิดไหมนะ เขาบอกว่าถ้าเราทำเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ นี่นะครับ แกะให้เกิดข้างหน้าไว้นะครับเนาะข้างหลังแตกก็ไม่เป็นไร นี่นะครับ พอเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆเขาบอกว่าให้ใช้ผ้าเนาะอย่างนี้เราได้มีผ้าอ้อมเด็กๆสมัยเด็กๆเล็กๆนะ มาใช้นะครับ ผ้าชุบน้ำนะครับ อย่างนี้นะพอมันหมาดเนาะเพื่อนเนาะ พอได้ผ้าชุบน้ำพอมันหมาดนะครับ ก็เอาเมล็ดที่เราจะเพาะนะครับ ใส่ในผ้าชุบน้ำอย่างนี้ไว้นะเพื่อน ของเราเมล็ดเก่าเลยนะ ถ้าเจอเมล็ดใหม่มาเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งใจเราตอนแรกก็คือจะเอาเข้ามาทานนะครับเนาะ ทีนี้พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ ให้เพื่อนหากล่องแบบนี้นะ มาแล้วเก็บเข้าใส่กล่องนะครับ แล้วเพื่อนๆนะ เอากล่องเนี้ยนะครับ ไปใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ เจ็ดถึงสิบห้าวันเอาแล้วแต่เพื่อนๆนะ ในช่องธรรมดานะครับ ไม่ใช่ช่องฟรีซนะ ในช่องธรรมดา เพราะว่าเขาบอกว่านะครับ ต้องบอกว่าเขาบอกว่าเพราะเราก็ศึกษามาเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าไปแช่เนี่ย ก็เหมือนกับเลียนแบบที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ที่ต้นเกาลัดมันเคยอยู่ก็คืออากาศก็จะเย็นกว่าบ้านเราเนาะ นะครับ ถ้าได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมความชื้นที่เหมาะสมนะครับ เกาลัดเขาก็จะแตกรากออกมาภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันนะ หลังจากนะครับที่เราแช่ไว้ เจ็ดถึงสิบห้า วันแล้วเนี่ย ให้เราออกมาไว้อุณหภูมิปกติเนี่ยนะครับ สักสองวัน รากเขาก็จะออกแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะครับ การเพาะเมล็ดเกาลัดไทยนะครับ ตามสูตรที่เราศึกษามานะครับ ก็เป็นครั้งแรกของเราอีกเช่นเคยนะครับสำหรับบ้านพันไม้พอเพียง ผู้อยากลองและก็พัฒนาตนเองตลอดเวลานะครับ วันนี้ เรามาพัฒนาตนเองในการศึกษาเรื่องการขยายพันธุ์เกาลัดไทยนะครับ โดยการใช้เมล็ดเนาะเดี๋ยววันหลังเนี่ยที่บ้านเรามีต้นพันธุ์แล้วนะครับ เราจะพาเพื่อนๆตอนกิ่งพันธุ์เกาลัดไทยเอาไว้นะนะครับ สำหรับขยายพันธุ์เนาะนี่นะครับ เสร็จแล้วที่เหลือเราไปแช่ตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนวันที่ไว้บนนี้แหละนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเราแช่ตั้งแต่วันไหนเนาะสักสิบวันนะครับ โดยประมาณกลางๆสุดแล้วแหละ เราก็จะเอาออกมาดูสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติไว้อีกสองวัน เมื่อเขาแทงรากดีแล้ว เราก็จะเอาลงถุงปลูกนะครับ พาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดพันธุ์เกาลัดไทยนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ในการนำเสนอการจัดการพืชง่ายๆ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ